ตอนนี้เราก็กำลังจะไปซื้อของ ที่ไหนสักที่นี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
อีกเขตหนึ่งอีกเขต
อีกเขตหนึ่งก็ วันนี้ไปโดยรถไฟฟ้า ที่อินเดีย จะให้ดูบรรยากาศ
เหมือน เอ็ม อาร์ ที เอ้ บี ที เอส บ้านเราอะ
เหมือน บี ที เอส บ้านเรานั่นแหละ มี บันไดเลื่อน ก็มันค่อนข้างจะไกลที่เราไปวันนี้ก็เลย
เวลาเรามีน้อยวันนี้
เวลามีน้อยด้วย ก็เลยแบบไป เอ็ม อาร์ ที ดีกว่า แล้วก็คนที่ไปซื้อไปเยอะ โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย เราจะไปขึ้น บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ไม่รู้สักอย่างบ้านเขากัน อันนี้คือตั๋วที่ได้ก็ สามสิบบาท แต่ไม่รู้ว่า มัน ลงมันไปกี่สถานีนะในราคาสามสิบบาท เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างใน รถ เอ่อไฟฟ้ากันเลยดีกว่า รถไฟฟ้าที่เนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรนะตู้ผู้หญิงก็ผู้หญิงผู้ชายก็ผู้ชาย ถ้าคนมาเป็นคู่ก็จะอยู่อีกตู้หนึ่ง ตอนนี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
คนน้อยๆ <laughs> คนน้อย มามาเราต้องไปอีกกี่สถานีนะ
ไม่รู้कितना station पड़ना सिमरनกี่ station สี่ห้า station
อ๋อ เราต้องไปอีกประมาณ สี่ถึงห้า station นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่า
station คืออะไรสถานี
สถานี
เออ
<laughs> อินเตอร์นิดนึง
อินเตอร์ดูเนาะ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูว่า
เราจะเปลี่ยนที่ลาดิฟจอ
เออ เปลี่ยนที่ลาจิจอ ภาษาอินเดียวันละร้อยคำ ภาษาอินเดียวันละร้อยคำ เราจะมาหัดไปด้วยกัน ขออีกรอบหนึ่ง
ลาดิฟจอ
ลาจิฟจอ
เออจอ
จอ ลาจิฟจอ
เออ
บี ที เอส บ้านเรานั่นแหละ
โอเค ตอนนี้เราก็เอ่อลงจาก บี ที เอส แล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ตลาดขายส่งผ้า ถ้าเหมือนประเทศไทยก็สำเพ็งอะไรเงี้ยที่เนี่ยเขาก็จะขายเป็นแบบ
เหมือนสำเพ็งร้าน่สำเพ็งบ้านเราอ่ะ
พวกเอ อ ชุด เอ่อชุดอินเดียเนาะ อันเนี้ยเขาก็จะขายส่ง มีหลายร้านมาก จะเป็นทางเดินแบบ ทางเดินเล็กๆ แล้วทุกร้านก็จะขายผ้าแนวๆเดียวกัน แบบนี้เห็นไหม อย่างแบบ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะใส่ชุดแบบอย่างนี้กัน แต่ส่วนมากเอ่อ
เช็คไหมต้องเช็ค
ที่นี่เขาจะขายเหมือนแบบ เราเราต้องเอาไปตัดเองอีกทีนึงเขาจะเป็นเหมือน
ใช่เป็นเหมือนขายผ้าเป็นเป็นชุดนี่แหละแต่ไปเย็บเอง
เป็นเหมือนขายผ้าเป็นชุด เป็นชุดแบบอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องเอาไปตัดเองเขาจะเป็นแบบเป็นผ้าเม็ดๆมาให้
อืม สอง
แล้วเราก็ต้องเอาไปตัดเอง อย่างเหมือนข้างในอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องไปตัดเอง อันนี้เราก็ต้องเอาไปตัดเองเขาจะมีเหมือนจุดนี้จุดนี้ก็คือ ที่คลุมหัว หรือเป็นผ้า
จูนี้
ผ้าที่เขาแบบ ทุกคนน่าจะเคยเห็นที่เป็นผ้าแบบผ้าเนี่ยแบบคนข้างหลังเสื้อเขียวอะไรอย่างเงี้ย ผ้าแล้วเวลาเข้าวัดก็เข้าวัดซีก็ต้องคลุมคลุมหัว
ไปไหน เนี่ยเธอถ่ายเลยสามร้อยเยอะๆเนี่ย อันนี้คือ
อันนี้คือบรรยากาศจากที่เดินออกมาในตลาดเมื่อกี้ทุกคนก็จะแบบคุ้นผ้าโดยที่ เอ่อมีรถสามล้อ ปั่นแบบนี้แล้วคนก็เยอะมาก คนค่อนข้างเยอะมากเลย ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง
ต้องระวังหัวไม่เท้าด้วย
มาที่นี่หนึ่งคือต้องระวังทรัพย์สินสอง
ความปลอดภัย
ระวังตูด
safety ตัวเองให้มากที่สุด
เอ่อ safety ตัวเองคือต้องคอยระวังรถที่ขับ เพราะว่าเขาไม่ได้ที่จะระวังเราอยู่แล้ว ระวังคนเดินชน ระวังทุกอย่างระวังของหาย
นั่นไงร้านชุดอ่ะ
แล้วแบบที่นี่ก็มีมีขายชุดแต่งงานด้วย อันนี้คือซอง
บีฟซอง
มีซองแบบซองงานแต่งขาย
ซองเชิญ
คนแบบเยอะๆเลย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างจากที่นี่เนาะ แต่ตอนนี้ขอหลบรถก่อน เนี่ย
นี่
<laughs> สามล้อจะชนแล้ว จะชนวันไหนก็ไม่รู้ ชุดนั้นสวยเนาะ
อืม จริงๆอ่ะมันเยอะแต่เรามันไม่มีเวลา
ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านกระเป๋าเนาะ คือ กระเป๋าสวยมาก
आप खोल सकते हो, आपके
ดูอลังการ
हाँ जी हाँ जी, यहाँ पर
ก็มีแบบหลายรูปทรงเลยในร้านก็มีเยอะแยะ
देखिए आप।
<laughs> ฮัลโหล
ये बंद है।
ในนั้นก็จะมีแบบเยอะแยะเลยให้เราเลือก
या या
อันนี้ก็ดูแบบ
ลูกโลก
เออรูปโลกดูแบบ กระดุงกระดิ่งกระดุงกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เก๋ๆ เก๋ๆไก๋
ใช่
हाँ जी, सामान पूरा
ไปยะ
गिरेगा वो। हेलो,
อันนี้ก็คือแบบร้านชุดแต่งงาน
ๆเดินไปดิ
คือแบบ สวยมาก ไม่น่ารีบซื้อจากร้านนั้นเลยอ่ะฮัลโหล
ये फिर ऐसे बंद हो जाएगा, ठीक है ना?
เอาละเริ่มบันเทิงแล้วขายของแล้ว
เขาพวกนี้เขาจะชอบ
Wow, beautiful, very nice.
Very nice
Very nice โอเค ตอนนี้ก็มากินปานิปุริ ที่นี่เขาก็จะให้ถ้วย แล้วเขาก็จะตักให้แบบนี้ ก็จะใส่แบบนี้
अम, खट्टे वाला दे दो।
ใส่ ให้ แบบนี้เราก็กินเมทิน <laughs> โอเค อันนี้ก็ปานิปุริที่อินเดียนะคะ อืม น่าหรอ เอาไหม
मैं आऊँ। एक बार मीठे वाला भी खिला देना इनको।
เขาจะใส่น้ำมาให้เยอะมาก ทุกคนเห็นไหมอืม พอแล้วนะ กี่อัน
Six six.
หกเลยเหรอ อันนี้จริงๆมันคือได้หกลูกแต่ว่ากินไม่ไหวแล้ว เลยให้เมทิน เมทินอร่อยไหม อร่อย อืม อร่อยนะ รู้สึกแบบ fresh fresh สดชื่นสดชื่นเพราะเขาแช่เย็นด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้จะทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันต่อโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านขนมหวานอินเดีย แถวบ้าน ก็มากินที่แก๊ปกินก็จะเป็นเอ่อ
กุหลาบจามูน
กุหลาบจามูน แล้วก็ป้าพรก็จะกินเป็นอะไรนะ อันนี้รัสมาไลท์อ่าฮะ
รัสมาลัย
อันนี้เขาก็จะมีขนมให้เลือกเยอะแยะเลย เยอะมาก ตรงนู้นก็มีอีก เขาก็จะขายแบบเป็นกล่องๆด้วย แล้วก็แบบเป็นแยกชิ้น อันนี้ที่แก๊ปกินที่แก๊ปสั่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปลองกินกัน
อันนี้นะรัสมาลัย
อันนี้ อันนี้คือรัสมาไล
รัสมาลัยใช่
ใช่ มันจะเป็นนม
ใช่เป็นนมก้อนๆต้องกินแบบเย็น
นมก้อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบจามูน โอเค เดี๋ยวเราไปกินกัน ก็คือมันจะมืดๆหน่อยนะ เราก็จะมาลองกิน
ๆขนมหวานอินเดีย
ขนมหวานอินเดีย อ่า ลองเลยป้าพร
อร่อย
เป็นไง
อร่อยมากเลย
อร่อย
ใช่
มันจะนุ่มๆเย็นๆเนาะ
มันจะ
ใช่ไหม
เป็นก้อนนี่ก็คือจะเป็นเหมือน เหมือนฟองนมอ่ะ มันจะนุ่มๆ ถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆฟองน้ำ
เออเหมือนกินฟองน้ำ
<laughs> อืม
ส่วนกุหลาบจามุนก็จะเป็นหวานฉ่ำ
แล้วก็เขาจะราดด้วย อ่าเขาเรียกอะไรนะนม ราดด้วยนม แล้วก็จะมี อ่าธัญพืชก็จะมีถั่ว มีอัลมอนด์ แต่ต้องกินเย็นๆนะถึงจะอร่อย แคปลองดิ ต้องกินเย็นๆ แต่บางที่เขาจะเป็นสีขาวเลยนะ
กุหลาบจามุน
จะไม่ใส่ นม นมจะไม่ออกสีเหลือง
อืม อร่อยมันไม่เหมือนในกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพเขาก็เป็นอย่างนี้
กรุงเทพมันจืดอ่ะ
อืม
มันเป็นเหมือนฟองน้ำจืดๆอ่ะ
ใช่ กุหลาบจามุนก็จะหวานมาก
อืม
หวานจนเลี่ยน
อืม
ถ้าสายหวานคือจะชอบมากไง
อ่ะ กุหลาบจามุน ก็คือเขาจะให้ยืนกินแบบเนี้ย
street food street food
ยืนอย่างเงี้ย แล้วก็กิน อันนี้คือร้าน ยืนกินตรงนี้ วิวรอบๆ ก็จะ ยืนกินอย่างนี้เลยหน้าร้าน ตรงนี้ก็คือ ร้านปานิปุรี คือตอนมาอินเดียครั้งแรกก็กินร้านนี้แหละ ปานิปุรีอร่อย โอเค งั้นก็ขอตัวไปกินก่อนนะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วกำลังเดินไปเอาชุดที่ ตัดไว้ เดินที่นี่ต้องระวังนะ เพราะว่า คนที่นี่ขับมอไซค์กันไม่ค่อยมอง แล้วก็จะใช้ไม่สนใจ แล้วคนเดินก็ไม่มองเหมือนกัน ตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> เป็น
ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย จะโดนรถชนตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย
ใช่
อันนี้ก็ตรงนี้ก็คือซอยไม่ใช่ซอยบ้านสิ
ไม่ใช่
ตรงนี้ไม่ใช่ซอยบ้าน
ใช่ดิ
ไม่ใช่ดิ ใช่ปะ ซอยนี้เหรอนู่นซอยข้างหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือบรรยากาศร้านขนมอีกร้านหนึ่ง
ร้านขนม
ใช่ คนก็จะ
นู่นไงดูดิกำลังทอดอยู่
อืม เดินก็ต้องระวังนิดนึง คนขับก็ไม่ดู คนเดินก็ต้องดูแลตัวเอง โอ้ยตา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 ย อันเนี้ยร้านที่มากินโมโม่ครั้งที่แล้วอร่อยมาก ในคลิปที่แล้วมีอยู่ร้านนี้ ที่เอ่อเอ็ดดี้มากินโมโม่ร้านนี้กับจอมิน <laughs> เขา say hi นะ
จำได้
เออ วันนี้เขาก็จะมีงานงานในภาษาอันนี้ภาษาอินเดียมันคืองานอะไรนะ
เอ่อ อะไรอะไร พูดไม่ออกละ พูดไม่ออกละ
อ๋อคืออย่างที่บอกไปว่าจะเป็นงานที่ว่า
ภรรยาอวยอ่าขอพรให้กับสามี
ภรรยา อ่าภรรยาขอพรให้กับสามี
ขอให้สามีแบบสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้สามี อืม ใช่แล้วก็ผู้หญิงก็จะ paint เฮนน่าแล้วก็
เดี๋ยวเรารอชมตอน
ใส่กำไลแบบนี้แล้วก็ paint เฮนน่าที่มือ
เดี๋ยวเรารอชมพระจันทร์
แล้วก็จะแต่งชุดสวยๆ ก็เดี๋ยวคืนนี้อ่ะเขาจะเหมือนมีพิธีอะไรของเขาสักอย่าง
ต้องรอพระจันทร์ขึ้น
ต้องรอพระจันทร์ขึ้นอันนี้เดี๋ยวแกบก็จะพาลงมาดูเหมือนกัน
ติดตามตอน อีพี
ว่า
ต่อไป
เห็นไหม เสียงแต่คือถ้าบีบที่บ้านเรานี่ต่อยกันแล้วแบบเนี้ย <laughs> ก็ถือว่า เขาเรียกอะไรนะเช็คห
เนี่ยดูเด็กเขารูอดูพระจันทร์
อ๋อ
เนี่ยคือเนี่ยส่องขึ้นไป
อันนี้ก็จะเป็นแบบ ข้างบนที่ผู้หญิงเขายืนอยู่ก็จะเป็นแบบเขารอดูพระจันทร์เขาจะมีเหมือนแบบ อุปกรณ์อะ
เนี่ยกำไร
เก็บไว้ส่องพระจันทร์ตรงนี้คือ
ดูกำไร
กำลานกำไลที่แกบซื้อเมื่อวานตรงนี้ ข้างในเขาก็จะเป็นพิธี อันนี้ก็คือกำไล เขาก็จะวางขายอย่างนี้คือวันนี้คนจะน้อยกว่าเมื่อวานเพราะว่า วันคือพิธีวันนี้แล้วเมื่อวานเขาก็จะมาซื้อกัน <laughs> ก็จะสังเกตได้ว่าเอ่อทุกคนเขาก็จะแต่งตัวอย่างเงี้ย
โฟโต้นะ
มาสวยๆแล้วก็เข้าวัดทำพิธ
ออเดอร์ไทยแลนีด์
ใส่ชุดซาหลีเขาเรียกชุดซาหลีไหมแบบเนี้ย
ก็สาลีก็ได้อะไรก็ได้แต่ขอให้สวยเน้นสีสัน
เออชุดซาหลีเน้นสีสันสวยๆแล้วก็ ทุกคนก็จะแต่งหน้าทำผม
แต่ส่วนมากเขาจะสีแดงกัน
เห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าข้างในมันจะถ่ายได้ไหมคืนนี้อาจจะพามาดูถ่ายได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องรอดู ชุดแต่ละคนก็จะอลังการอลังการหน่อยๆโอเคก็เดี๋ยว คืนนี้เรามาดูกันพิธีเขาจะมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่า สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็ มาอยู่ เอ่อพิธีของ คนอินเดียก็คือปาตาเกะใช่ไหม ปาตาเกะ
อะไรนะ
ปา
ป๋าเรียก
ปาตาเกะเออ
วันอะไรนะ
กาลาวาจอด กาลาวาจอดหรือกาลาวาจอดก็คือ เขาจะเป็นเอ่อมีคนอินเดีย
เหมือนที่โยคีชิบดยา
ร้อยก็
อ่า
โอ้ โอ้
เปิดเป็นวิดีโอดิเธอ
แบบ เอ่อคนอินเดียเขาก็จะใส่ชุดสวยๆ อย่างนี้แล้วก็จะมายืนบนดาดฟ้า
ไม่มีอะไรหรอกมันสนุกสนุกก็
ของทุกบ้านแล้วก็จะมีจุดเทียนแล้วก็
สนุก
เอ่
สนุกอยู่
อ จะจุดพลุ
เจ็บที่ไหนอ่ะ
จะเห็นเอ่อมีพระจันทร์ตรงนู้นที่สวยมากทุกบ้านก็จะคึกคืนแล้วก็มีพลุ ดิฉันก็แต่งตัวเข้าธีม <laughs> เอกัสฮัลโหล อันนี้ก็คือมาซีนะคะ เจ้าของบ้าน
จะเข้าพิธีแบบ
จะเข้าพิธีแล้ว
เร็วเดี๋ยวพระจันทร์หาย
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูพิธีกรรมของเขาค่ะว่าเขาจะมีพิธีอะไรบ้าง
ไม่ मैं देखना तू देखना।
อันนี้ที่เห็นข้างหน้าก็คือ เอ่อ พิธีกรรม เอ่อเขาเรียกอะไร วิธีหรือพิธีอาจจะใช้คำไม่ถูกก็คือ เอ่อ ภรรยาก็จะเอาเหมือนไฟนะคะส่องผ่าน เอ่อทางสามีตัวเอง แล้วก็ส่องไปที่ ดวงจันทร์ ที่อยู่ตรงนู้นทุกคนเห็นดวงจันทร์ไหม ก็จะมีเหมือนอะไรสักอย่างที่เอามาสาดเอามาอะไรก็คือผู้หญิงอ่ะเขาจะ อดข้าวอดน้ำ ตั้งแต่เมื่อเช้า จนถึงตอนนี้ ค่ะ ก็หลังจากนี้ก็ ข้อมูลอาจจะถูกหรือผิดก็คือทางสามีก็จะเป็นคนป้อนข้าวป้อนน้ำภรรยา อย่างตอนนี้ที่กำลังจะป้อนน้ำ ภรรยานะคะ แล้วก็จะมีการแตะเท้า อืม อันนี้ก็เสร็จพิธีแล้ว ทางมัสซีก็กินข้าวได้แล้ว <laughs> นะคะ
ได้เวลากินข้าวแล้ว
ได้เวลากินข้าวแล้ว
ได้เวลา
<laughs> ได้เวลากินข้าวแล้ว
ตอนนี้กินข้าวได้แล้ว
กินข้าวได้แล้วนี่ก็คือ
ตอนนี้กินข้าวถ่ายรูปปะป๋าถ่ายรูปคู่เนี่ยตรงนี้สวยมากเลย
จุดพลุ พระจันทร์ตรงนู้นสวยมากทุกคน
วางก่อน วางก่อน
สวยมากจริงๆบนนี้
ถ่ายรูปเนี่ยตรงนี้สวยแก๊ป
บรรยากาศก็ไม่ได้ร้อน โอเค
ถ่ายถ่ายเลย